มาเฮ็ดไอ้รีวิวเบื้องหลังกัน เพื่อสิได้แต่ละคลิปเด้อเนาะเนี่ย เออ เบิ่งมานี่ มาหาความรู้จากครีเอเตอร์รุ่นพี่เด้อ บ่ข่อยบ่เคยเฮ็ดข่อยก็ได้มาเฮ็ดเด้อ พู้นนะมีฮอดกบที่นอนเต็นอู่พู้นนะ
แล้วบัดนี้
แต่ข่อยหัวเราะ แต่ข่อยอดขำแล้วก็สิได้แต่ละคลิปนะ โอ้ย คือเด้อเนาะ
เออ
ตาตาสิไหลไหลไปทั้งหมด บัดนี้เด้อบัดนี้มีฮอดงูเห่าพี่น้องเอ้ยเหีย
เออ
โอ้ย อันนี้สุดเทศ
แต่ละ content บ่
วันนี้มากับไดมอนด์เพชรนะครับ
แต่ละคอน
ลองไอ้จากไอ้คลิปด้วย
เทนต์
พี่สง่าพาเพลิน
ยังไง ลองไทยเอาอันนั้นของหลาไทยคลิปด้วยไทยแบบว่าเป็นคำๆกันนะ
เจริญพาม่วน
ไทยแบบกันเล่นๆเนาะ ได้ก็เอานั่นเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ไปจังซี่นะเนี่ย
เออ
เลื่อนก็จะถ่ายผักหนูเด้อให้เห็นตั้งแต่อันนี้นะ
เอ๊
เอากล้องเพชรอยู่ไหน
กล้องหนูอยู่คุณ
อ๋อ
เลยงาตั้งให้เขาถ่ายแบบ อันนี้นะ มุกแบบมุกขำๆไง แต่ละอย่าง
กลายเป็นฮะ
ถ่ายเป็นอันคลิปเบื้องหลังน่ะเอาตั้งไว้จังซั่นน่ะสโลแกนคลิปยาวน่ะ
อืม เออ
เอาไปให้เขาเบิ่งแบบมันก็ขึ้นได้คือกันนะ
เออจะได้ ง่ายๆแต่ละคลิป
แต่ว่าคลิปสั้นเดี๋ยวเราไปหาตัดตอน
อืม
มาหาตอน อิหยังก็ได้เนาะหนูคลิปเดียวหนูสิไปหาแล้วมาแสดงเนาะ ขาตั้งกล้องข่อยสั่งเนื้อสิมามื้ออื่นสิมาให้ข่อยบ่
สั่งของไว้ มีหลายอันเลยตัวนี้เอาแปะตัวนี้เนาะมัน
วันนี้เลื่อนก็ล้วงโยนงูใส่หลาได้หลาที่เต้นแบบ อันนี้เอา
อืมอืม
เอา จับมือไว้เออข่อย
เอาเลยบอก
เดี๋ยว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 
ทำท่าว่าข่อยยืน อันนี้ข่อยสิ
แล้ว
เอา
เธอสิทายอันนั้นก่อนติสิทายให้ก่อน
ถ่ายก่อนก็ได้
เอาเลย
ไอ้เรื่องก็โยนงูใส่หลาก็ได้เวลาสิเต้นแบบ
อืม
อันนี้นะทำท่าว่าอู้ยมาสอนป่าได้นะอาจจะโยนป่าใส่สวิงข่อยเนี่ยป่างูโดดเฮ็ดท่างูโดดมาจากทางใดก็บ่รู้นะลงมาในนี่
อืม
อ่ะ
เอากบเอาก่อนบ่เอาเปกบเอาก่อน
ข่อยสิสอนเด้อ ไอ้กบอยู่ไส
เอาเปเอาก่อน
เออ
กบอยู่พุ่น
อืม
เอ้า
สอนปลา
เมื่อกี้ที่น้องไปต้องช่วงเนาะ
จะโอ้ยยังอย่างอ่ะถ่ายทำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาไหม
เดี๋ยวลบออกก่อน บทก็ซ้อมจนไม่รู้จะซ้อมยังไงแล้วนะซ้อมบทอ่ะ
บางครั้งจ้องก็จะได้ตกใจ
มื้อนี้ไดมอนด์มาสอนปลา
เดี๋ยว อ้าวโอเค
มื้อนี้ไดมอนด์มาสอนปลานะคะไดมอนด์เพชรมาสอนปลา เดี๋ยวเอาไปแกงแล้งนะคะเห็นบอลก็เห็นได้พุ่นน่ะ บอลก็เห็นมันสอนอู้ได้ปลาอู้อู้ปลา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  อู้โดด เดี๋ยวได้ปลากันได้อู้กันนะอู้มาจากทางไหน
ทำไม คือพอโดดมาแบบนี้ป่ะโดดหนีกล้องไปด้านข้างอีก ต้องโดดมาหากล้องต้องพยายามอยู่ในเลนกล้อง
ได้บ่
ได้ไม่ก็ได้หรอพี่ตาเอา
แม่พี่เลิศมาเนี่ยเอา ปลาตัวนี้มันยังโดดเองนะเอา
ยังไงได้เป็นยังเอาทายกันเลยมาเดี๋ยวเลยนะมา